เอาเตรียมช่วยชาม ช่วยกันหยิบช้อนส้อม มาช่วยกันชิม มาช่วยกันชมอลหม่านจานใหม่ อลหม่านจานใหม่
สนับสนุนโดยตู้เย็นซัมซุง ผลิตภัณฑ์เซนโซไดมาลติแคร์ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดพื้นวิสเนเจอร์พาวเวอร์
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอลหม่านจานใหม่กับผมปาล์มนะครับและคณะกรรมการที่น่ารักทั้ง3ท่านพี่ไก่พี่ผัดไทยและพี่ตงตงครับ
Good morning แล้วเรามา Good morning
และช่วงนี้สนับสนุนโดย ตู้เย็นบีสโป๊กจากซัมซุง ผลิตภัณฑ์เซนโซไดมัลติแคร์ และผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดพื้น Wish Nature Power ทำไมวันนี้มา3สีคนละสีเลยฮะแดงเหลืองเขียว
อยู่ในปาร์ตี้แล้วแดงไฟ
ไฟเขียว เอ้าเรื่องนี้ผมก็ไม่กล้าผ่าไฟแดงพี่ไก่เลยสิครับอย่างนี้
ผ่าสิ กล้าหน่อยผ่าไม่ได้
ระวังคางเหลืองนะจ๊ะ
อุ้ยตาย
อันนี้คือคางเหลืองถ้าเจอกันในคางดำเหมือนปลาหมอคางดำ
เอาไม่เกี่ยวนะครับวันนี้แขกรับเชิญของเราเป็นสองหนุ่มหล่อจากช่องเรานี่เองครับช่อง3ใช่ไม่รู้คางดำหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูเองนะฮะสองท่านนั่นก็คือแค่วงวชิราและแก๊ปจักริน สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีเลยครับสวัสดีครับ มาคู่ขนาดนี้มันก็ต้องสนิทกันบ้างแล้วแหละอันนี้ถ่ายละครด้วยกันมาอยู่แล้วป่ะฮะ
ใช่ใช่ครับก็รู้จักกันมา
ประมาณกี่ปี
สนิทกันเนี่ย2 ปีแล้วครับ
โอ้ก็นานอยู่นะมีอะไรอยากเผากันออกรายการไหม
โอ้ออนไม่ได้ครับ
แสดงว่าเรื่องเผาเยอะ
อุ้ยครับแต่ผมจะบอกว่าหนึ่งในนี้มีคนเป็นเชฟด้วยนะ
ว้าย
แก๊ปจักริน
เฮ้ยแค่
ใช่ครับผมจบเชฟอิตาเลียนครับ
โอ้โห
เอาผมมาทำไม
โอ้ยอย่างนี้กรรมการสบายใจแล้ว
สบายแล้ว
แคร์แก๊ปมีอะไรจะสู้แคร์
อิตาเลียนเลยเหรอ
เราเน้นก่อกวนเน้นก่อกวนเลย
เน้นก่อกวนดูเป็นคนดีเนาะ
เอาเป็นว่าวันนี้ทั้งสองคนพร้อมนะครับ
ครับผม
พร้อมแล้วประจำที่ได้เลยครับ มาครับ งงสีกันแล้วเดี๋ยวเราจะเล่นเกมนะฮะ
ครับผม
ปริศนาภาพจำนะครับถ้าใครทายถูกนะครับคุณจะได้เลือก CMC วัตถุดิบทั้งหมด9อย่างคนที่แพ้จะได้เลือกแค่6อย่างนะครับแต่ถ้าตอบผิดนะฮะจะลดไปคนละ1วัตถุดิบนั่นเองนะครับแต่สุดท้ายแล้วทุกคนจะต้องเอาวัตถุดิบทั้งหมดเนี่ยมารวมด้วยกันแล้วก็ใช้ด้วยกันแต่อยู่ที่ว่าจะเป็นเมนูอะไรแล้วแต่ละกันนะฮะอ่ะมาถ้าพร้อมแล้วเกมมาครับ หุย จำอย่างเดียวมีอะไรบ้างในนี้ และคำถามมีอยู่ว่า อะไรในนี้ ซ้ำกัน5ภาพครับถ้าทราบแล้วกดกระดิ่งตอบได้เลยแจ๊คตอบว่า
มะนาวครับ
เฮ้ย ผิดครับ
ผมต้องกดไหม
หน่อไม้ฝรั่ง
กดได้เลยกดได้เลย แคร์
ผักชีฝรั่ง
ผิดครับ
เอาแก๊ป
หน่อไม้ฝรั่งครับ
asparagus เหรอ
ถูกต้อง จำได้ใช่ไหมหรือว่ามีทายแก๊ปจาก 9 เหลือ 8 ทีละอันครับอันแรกเป็น มะเขือเปราะ
เส้นสปาเกตตี้มา
อันต่อไปเป็นปลาซ่อน ทำเป็นต้มแกงอะไรก็ได้อยู่อ้าวต่อไปเป็นหอมหัวใหญ่ แล้วต่อไปเป็นแตงกวา เฮ้ยก็ยังได้อยู่มีปลาช่อนมีปลาช่อนยังได้อยู่ อันต่อไปเฮ้ยดีขึ้นไข่เค็ม มาเหลือ3ต่อไปเป็น ฉีกเลยหอยแมงภู่ อันต่อไปเป็น สาระแหน่ อันสุดท้าย กระชาย จาก6เมื่อกี้ตอบผิด1เหลือ5ครับมาทีละอัน
อยากได้อะไรไม่ในใจเรา
อันแรกเป็น ไส้กรอกไก่ อันต่อไปเป็น ข่า เหลือ3ครับ
เลือก
ต่อไปเป็นอุ้ยอันนี้ดีหมูสามชั้น และต่อไปเป็น นี่เลยผักชีฝรั่ง และอันสุดท้ายเป็น
เส้นไม่มีเลยนะเนี่ย ไม่มีเลย
<laughs> มะระ
ว้าว
ก็
จบข่าวเราจับมาได้ 13 อย่างเราจะทำอะไรล่ะครับพ่อหนุ่มทั้งสองโดโดแล้วก็ไปกันคนละที่ละทางเลยนะครับเอาลองคิดดีๆเราจะได้เมนูใหม่ๆแปลกๆล่ะขึ้นมาให้กรรมการได้กินได้ชิมกันกรรมการสู้ๆนะครับ
มีอะไรบ้างนะไส้กรอกไก่ค่ะสามชั้นมะระ ผักชีฝรั่ง
มะเขือ
มะเขือเปราะ
มะเขือเปราะ
ผมมีผักชีฝรั่ง
โอ้
ไม่
พี่หั่นยังไม่เป็นเลยอะมะเขือเปราะ
ผักชีฝรั่งคืออันนี้ค่ะ
ต้นหอมอันนี้นี่จะ
อ่ะพี่ใช้หมด พี่ใช้หมด
หอยแมลงภู่
อันนี้แช่ฟรีซ
หอยแมงภู่
อันนั้น หนักใจอยู่ฮะเพราะว่าจริงๆมีมะระเข้ามานี่คือ <laughs> ไม่มั่นใจเลย
เอาแค่หมูสุก ก็โอเคแล้วครับ <laughs> หนักใจครับแต่ว่าผมเชื่อว่าพี่แคร์วันนี้เขาจะอ่อนข้อให้ผมออมมือให้บางทีเราเจอเด็กอะพี่เราไม่ต้องไปจริงจังมากก็ได้
แก๊ปมันชอบคิดไปเองอ่ะ ศึกนี้ไม่มีพี่น้องนะฮะ
อ้าว
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำตาล ตราแม่ประนอมไรรี่กางเกงซึมซับสบายยืด2เท่าสวมเองง่าย แค่ดึงเบาๆคล้ายใส่กางเกงใน ทิพยประกันภัย
กลับมาช่วงที่2ของเรานะครับ และช่วงนี้สนับสนุนโดยน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอมไลฟ์ฟรีและทิพยประกันภัย โอ้โหวัตถุดิบคิดไม่ออกเลยว่าจะทำอะไร คิดไม่ออกเลย
ใช่ครับ
แก๊ปตอบถูกคนแรกแก๊ปมีผู้ช่วยได้อยู่แล้วอยู่ที่แก๊ปอาจจะต้องมีแต่แบบแคร์ต้องต่อให้เขาหน่อยนะเพราะว่า
ครับ ครับ
อันนี้มันเป็นอาชีพของเราในอนาคตเลยก็ได้
ใช่ พี่แคร์ต้องสอนให้ผมด้วยพี่แคร์ต้องมาช่วยผมด้วย
แคร์ต้อง challenge ตัวเองโดยที่ไม่มีคณะกรรมการแต่ที่เหลือเป็นดวงของแก๊ปนะ
ไม่พี่ปาผมกลัวอย่างเดียวเลยอะถ้าผมได้คนช่วยอะแล้วผมยังแพ้อีกอะ
ว่า ก็นั่นแหละเราต้องรู้ตัวแล้ว
เอาละ
กติกาแรกครับในนี้จะมีไข่ทั้งหมด6ฟอง3ฟองเป็นชื่อคณะกรรมการที่จะมาช่วยเราและอีก3ฟองไม่มีชื่อคณะกรรมการไม่มีผู้ช่วยนั่นเอง
และจับไม่ได้นะกูจะหาให้
โอ้ยมาเดี๋ยวพี่เปิดให้ มาแก๊ป
เออถ้าจับได้ตลก
ใจก็ดีได้ช่วยมันนะ
เราไม่ต้องลุ้นนะครับ แค่ไม่ต้องลุ้น
เอาดี
ดวงสมพงษ์มาก
จริงเหรอ
ทำคนเดียว
สรุปนะครับทั้งสองคนละก็จะต้องทำเองอ่ะทั้งน้องแคร์ละที่ต่อให้ไม่จับไข่อ่ะและน้องแก๊ปละก็มีโอกาสได้จับไข่แล้วแต่ก็ไม่มีดวงอ่ะได้ทำคนเดียวอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทั้งสองคนน่ะจะทำเมนูอะไรออกมาให้กรรมการได้ชิมกันโชคดีนะครับ กรรมการทั้งสามท่าน
และต่อจากนี้ไปมวลมนุษยชาติจะได้พบกับเมนูที่แปลกใหม่แต่จะเป็นอย่างไรนะไปชมกันเลย
เราไม่ออกไปเลย
เริ่มเลยครับ20 นาที เริ่มเลยเริ่มเลย
เราไม่ออกดีกว่า เราไม่ออก
ทำอะไร
แค่ซื้อเสื้อแค่ซื้อตาย
แก๊ป
ได้ครับพี่เดี๋ยวต้มน้ำก่อนครับ
แก๊ปไฟลาย
เพียงเริ่มแล้วก็เชียร์กันกระหึ่มแล้วล่ะ และน้องแคร์แล้วก็หยิบของมาเรียบร้อยแล้วอ่ะแต่น้องแก๊ปของเรานี่เซแล้วมีพิธีกรคอยหยิบให้ด้วย อะไรกันครับเนี่ยว่าแล้วก็ปอกหอมซะหน่อย
แล้วลูกแคร์เอามีดหั่นเลยลูกเอ้ย
แก๊ปไม่ใช่แคร์
แก๊ปเอามีดเลยลูก
เอามีดฝานผ่า
อ๋อได้ครับ
หั่นเลยผ่าไป
ครึ่ง
เอามีดเล็กอ่ะเออตอนนั้นล่ะเห็นใจพวกพี่ตอน
เลย พี่ส่งใจไปช่วยแล้วนะแก๊ป
ครับพี่ไก่
พี่ผัดเชียร์แก๊ปพี่แช่งแก๊ปนะ
พี่จะบอกให้เลยนะว่าแก๊ปมีตัวช่วยดีๆอยู่ในมือนี่เลยครับนี่เลยน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอมสูตรผสมต้มยำนะฮะเพราะเขาใช้ความผสมผสานความหอมของสมุนไพรนะฮะสมุนไพรไทยเนี่ยต้องบอกเลยว่าอร่อยกลมกล่อมนะฮะและที่สำคัญนะครับไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่สีและไม่ใส่สารวัตถุกันเสียเลยครับ
ฮะ ใช่ครับ
แล้วแก๊ปจะทำอะไรฮะเนี่ยสรุป
เป็นผัดพริกเผาเนี่ยแหละครับ
แคร์เป็นบริบูรณ์
เพราะว่าผมน่าจะชัวร์สุดแล้วต้องใช้ตัวช่วย
แล้วแคร์ทำอะไรครับ
แค่คงนึกในใจแกงเจือน
ผัดเผ็ดครับพี่
ง่ายๆเลย
ง่ายๆเลยฮะ
แต่ละคนก็รู้แล้วเราว่าจะทำอะไรน้องแก๊ปแล้วก็เริ่มหั่นผักชีฝรั่งก่อนเลยและน้องแคร์แล้วก็ไปเร็วกว่านั่นก็คือหั่นหอมหัวใหญ่แล้วแล้วก็ต่อด้วยมะเขือเปราะนั่นเองล่ะครับผม
ครั้งที่แล้วมันก็ทำเมนูเกี่ยวกับพริกเผา
เฮ้ยมันชนะมาตลอดนะ
ผมปกติผมมีพี่ไก่ครับ
เฮ้ยแต่จับได้พี่ไก่ตลอดเลยจริงนะ
เราจะได้รู้ฝีมือจริงของเธอแล้ว
เกลือ
วันนี้จะได้พิสูจน์ตัวเองไปเลยไงถ้าไม่มีพี่ไก่แก๊ปก็ชนะ
ตรงนี้ไม่มีใช่
ไม่ครับ
ไม่ได้
หั่นนี้กัน
ความกดดันตอนนี้อยู่ที่กรรมการนะคะว่าเราจะชิมแล้วจะรอดหรือจะร่วงค่ะ
ไม่ใช่นู่นน่าจะ
กรรมการจะกดดันยังไงคะคุณมาไทย
เนี่ยเห็นอะไร
ก็มันก็ลุ้นสิคะ
นี่กระปุก
ดูนิดเดียว
อันนี้เขาต้ม เขาต้มปลาแล้วแสดงว่าไม่เหม็นคาวแน่แต่อย่าไปคนนะ
ไม่เหม็น
การหั่นการ
ตอนนี้นะคะ
อย่าไปคนนะ
คนละเรื่องเลยแคร์
ต้มปลาแล้วไม่เหม็นคาวแต่ออกจะเหม็นเขียวอยู่
พี่แคร์รายการนี้มันขำๆนะพี่
งานนี้ไม่อ่อนข้อฮะงานนี้ไม่อ่อนข้อ
รายการนี้ไม่จริงจังนะ
แคร์ไม่ขำแคร์เพราะว่าจริงจังเลย
รายการเขาไม่จริงจังนะพี่
ว่าไป ยังไงแคร์ก็ไม่แคร์อยู่แล้วล่ะก็ทำต่อไปละโดยการหั่นมะระแล้วล่ะครับผมและน้องแก๊ปแล้วก็หั่นกระชายอยู่ดีๆแล้วก็หันไปฟังกรรมการนะครับแล้วก็ยังทำหน้างงใส่เอายังไงต่อล่ะครับแก๊ป
นี่ทางนี้เขาเงียบมากเลยแค่เงียบค่อยๆทำแบบ
หมูนี่ต้มหรือผัด
เอ้ยขูด
เบาๆ
เป็น
ชิ
นะ
หมดเลยเด็ก
ลๆสบาย
แต่อันนี้จะช่วยเราได้เยอะ
เนาะขูดเป็นอะไรเป็น
ๆ
มันอร่อยด้วยตัวมันเองอยู่แล้วเฮ้ยเสร็จแล้วเหรอ
เรียน
หรือว่ายัง
เขาเรียนมาไงเขาก็หาหลักของเขา
มันเร็วไปไหม
แค่เธอยังมีความสุขกับการทำ
แล้วเดี๋ยวจะไปผัดต่อใช่ปะ
ใช่ครับ
อาหารอยู่ใช่ไหมลูก
เกลือผมหยิบตรงไหนมา
เกลืออยู่นี่เกลืออยู่นี่
ไม่มีพี่ไม่มี
เฮ้ย
ไม่มี
เอาผมมีป่ะ
ไม่มีเกลือกลางเกลือกลาง
แล้วเวลาล้างตรงไหน
น้ำอยู่น้ำอยู่นั้น
ล้างนี่
อ๋อล้างมะระด้วยว่ะ
พี่แค่ฝากล้างมาล้างหน่อยพี่
<laughs> หั่นยัง
ยัง
13 นาที
อ้าวฝากล้างกันจริงๆเสียด้วยและน้องแก๊ปแล้วก็ตั้งกระทะรอแล้วนะครับหั่นหมูสามชั้นลงไปทอดในกระทะต่อเลยอ้าวส่วนน้องแคร์แล้วก็รีบเอามะระที่ล้างนะมาหั่นแล้วล่ะครับผม
หุยจะหมดเวลาอยู่แล้วผ่านไปครึ่งทางแล้วเนี่ย
จะเสร็จแล้ว ไม่มีปัญหา
แต่ต้องใส่ใส่นิดใส่มากใส่น้อยแต่ต้องใส่
หยุดปาก
แค่เตือนเขาเฉย
พี่ปาล์มฝากกวนพี่แคร์หน่อยครับ
ๆฮะ
ฝากกวนพี่แคร์หน่อยครับ
เขาไม่คุยกับพี่ เขาไม่คุยกับพี่เลยแก๊ป แกไม่คุยกับพี่เลย
เขาตั้งใจทำมากอันนี้เขาใช้มือทำฝั่งนู้นใช้ปากทำ
พี่ไก่ ครับโอ้ย
ฉันไม่ได้ขู่พวกเธอนะแต่มัน10
เดี๋ยวก็รู้
นาทีแล้วฉันอยากจะชิมลองชิมไข่ดูซิว่ามันเค็มแค่ไหน
ไม่ต้องแกะสวยก็ได้เพราะไงมันตอนเราทำมันก็เละอยู่ดีปะ
จะมันนวลๆนะ
มันจะนัวไหม
แล้วมันก็น้ำใส่หม้อเทใส่กระทะกลับ
นี่
ไฟแรงไปไหมแก๊ป
มาเหมือนเดิม
โอ้โห หอมสมุนไพรมากนี่เขาบดแบบสมุนไพรอย่างละเอียดเลยเนี่ย
โทษฮะ
นี่เขา
ฮะ
เอาพริกแกงอ่ะ
ใส่เองเขานั่นหมดเลยนะ
เอาพริกแกง โอเค
เขาก็ดูไม่เร็วนะ
เห็นไหม ดูแบบคล่องนะมันจะเสร็จแล้วนั่นน่ะ ฝั่งนู้นมันจะเสร็จแล้วนะแก๊ปอ่ะ
โอ้โห เฮ้ยแก๊
ฝั่งนี้ยังไม่ลงกระทะ
ครับ
ปมีสิทธิ์เสร็จก่อนเยอะเลยนะ
เลย
เอาเนื้อว่ะ น้ำมันเหรอ แค่ยังไม่เริ่มผัดเหลือ8 นาทีทันไหมอ่ะ
ทันพี่
เอาทันนะ
โอ้ยตรงนู้น
8 นาทีนะครับ8 นาทีตอนนี้
โอ้ยปรุงรสดี
อย่าลืมปรุงรสด้วย
ครับ
เป็นพระเอกแบบเก็บกด
อันนี้มั่นใจหรือมั่ว
เรียนแบบหน้ากล้องแบบทำเป็นไว้ก่อน
เอาเป็นแต่ใส่มั่ว
แล้วพอกรรมการชิมบอกเวลามันน้อยไปหน่อย
แกมั่นใจไหม
ดูมีชีวิต
มั่นใจฮะ
เออ
พี่แคใส่เข้าไปพี่
ไม่หมูเหนียวแล้วไปดูหมูก่อน
ไม่ยุ่งอะไรเข้าเซเสร็จกับเธอ
ถ้าเราแพ้เราต้องให้คนจดจำเราแบบฮาๆครับพี่ไก่ถ้าเราแพ้อยู่แล้ว
แหม ออกตัวเลยนะครับน้องแก๊ปอ่ะว่าแล้วก็ขอชิมซะหน่อย อร่อยเฉยเลย ส่วนน้องแคร์แล้วก็กำลังจะเริ่มผัดแล้วล่ะครับนะเอาเร็วๆหน่อยนะ เวลาเหลือไม่กี่นาทีแล้ว
แค่ตอนเด็กๆเข้าครัวกับแม่เหรอคะ
ใช่ครับ
เข้าไปไล่แม่ออกจากครัว หอมมากอันนี้รสชาติอร่อย
กินกะปิมาเลยนะเนี่ย
โอ้ย รสชาติจะออกเป็นไง
ของใคร
อันเนี้ยผมว่ามันน่าจะนัวอยู่ฮะเพราะมันมีกะปิเขาก็รู้จักใส่ไงพี่ แต่อันเนี้ยไม่รู้อะไรเลยพี่
อ่ะไม่แน่นะ
แต่แกบอกอร่อย
อร่อย อร่อย
ไปกินไส้กรอกหรือเปล่า
นึกถึงความอร่อยนึกถึงครอบครัวที่ชื่อ
แก๊ป
ต้องบอกว่าพวกเราสามคนไม่ได้เป็นผู้ช่วยใครเลยรอลุ้นอย่างเดียว
อยากลุกไปอยากไปบอกเขาว่านู่นนี่นั่นนะแต่ต้องใจแข็งเราอยากจะดูว่าผู้ชายกับผู้ชายทั้งสองคนเนี่ยทำอะไรแปลกๆอร่อยอะไร
แต่เราอยู่ตรงนี้นะคะ บอกตรงนะกลิ่นของน้องแคร์ที่อาหารของเขาที่ลอยมากลิ่นดีนะ
กลิ่นดีนะน่ากินนะ
จากกลิ่นนะเพราะเรายังไม่เห็น
สำหรับน้องแก๊ปสิ่งที่เราเห็นคือเอาน้ำจากกระทะเทใส่หม้อเอาน้ำจากหม้อแล้ว
เทใส่กระทะ
อ่ะได้กินอะไร
แต่เมื่อกี้ไปดูอาหารแล้วแห้งน้ำหายไปไหนมันก็ไม่รู้
ตื่นเต้นและลุ้นมาก
ถามว่าห่วงใคร
ห่วงตัวเองค่ะ
ห่วงตัวเองค่ะ แก๊ปแล้ว
แค่ชิมยัง
แก๊ป
หรือว่าไม่ชิมเลยมั่นใจ
แก๊ปแล้วก็แคร์
ซ้ายขวาอันไหนดูน่ากินละกัน
แก๊ป
ซ้ายขวา
แคร์
แก๊ป
แก๊ป
จริงเหรอ
แก๊ปน่ากิน
เฮ้ยเราว่าดีทั้งคู่
2 นาทีที่เหลือนั้น คือทุกคนต้องเตรียมภาชนะที่จะใส่ในการประกวดแล้วนะคะ เราต้องรีบนะคะ
เร็ว1 นาทีแล้ว
มันลังเลอะไรแก๊ป
ไม่มันกระซิบอะไรกับสองคนนั่นแหละ โอ้เขาเสร็จแล้ว
เขาไม่ใช้ตาหลิวในการกระเต็ดเลยและตักด้วยนะ
กระเต็ด
โอ้โหเสร็จไหม
กระทะ
1 นาที
สีเขียวเสร็จเป็นทีมแรก
แก๊ปเสร็จก่อนไว้
50 วิสุดท้าย
ทำขายปะเนี่ยเอาดีๆทำขายปะเนี่ย
ดูอันนี้เอานี้ปิดนะเสร็จแล้วอันนี้ปิด
โอ้โหเรียนมาแพ้นี่
เอานี้ปิดเสร็จไหม
ไม่ว่าผิดเขานะ
สีแดงเสร็จไปที่สอง
มันมีแบบว่า
เอาละครับและตอนนี้นะฮะทั้งสองสีก็ทำอาหารเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับแล้ววันนี้ทางรายการนะครับก็มี gift set จากน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอมนะครับตำนานความอร่อยคู่ครัวไทยมอบให้แขกรับเชิญทั้งสองท่านด้วยครับ รับ gift set จาก ทางรายการไปเลยครับ
ขอบคุณครับ
โอเค อ่ะเรียบร้อยเอาไปว่าแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาชิมกัน
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่
กลับมาช่วงสุดท้ายของเรานะครับและช่วงนี้สนับสนุนโดยเป๊ปซี่ เชฟมั่นใจไหม
มั่นใจประมาณนึงฮะ
เหรอฮะ
ใช่ครับ
แต่เราจริงจังมากเลยไม่คุยกับใครเลย
จริงจังครับ
จริงจังเฮ้ยจริงจังปะ
ไม่
ชิวๆเลยเนาะ
คือเราจะจริงจังไม่ได้พี่ปาล์มถ้าจริงจังแล้วแพ้เองเนี่ยเราจะอ้างเขาไม่ได้แต่ถ้าแพ้เราบอกว่าวันนี้มาเล่น
มาแต่อร่อยนะ
ๆไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
เชิญคณะกรรมการครับผมแจ๊บครับและเมนูนี้มีชื่อว่า
ผัดรวมมิตรพิชิตใจกรรมการพันนี้ให้เธอครับ
โอ้ พี่ดอม อะไรอ่ะคุณมีติดสินบนกันอะไรกันอ่ะ
แล้วแต่กรรมการจะพิจารณา
อันนี้ให้เธอโอ้โห มันนึกว่าเราไม่เอา
ติดสินบนกรรมการ
เอานะ เอา
ยัดเหรอยัดเหรอ
เด้
จัดแต่
ดูจัดจาน
เดี๋ยววิธีจัดจาน
เอาแตงกวา เอาหัวแตงกวา
แล้วนี่
เราลากันตรงนี้เลยเนาะ
สวัสดีนะคะ
ขอให้โชคดีค่ะ
โชคดีนะคะ
เฮ้ย
ผมอะไรเนี่ย
ผม
อะไรเนี่ย พอเรากินปุ๊บมันเค็มและไข่เค็มมันขืนลองดูหอยค่ะ
แต่ว่าไข่เค็มมันเคลือบไปตามผิวอาหารแล้วอ่ะ
นี่หอยหรือหนังหูค่ะ
ไส้กรอกนี่ทำอะไรก็อร่อยแล้วทุกอย่างนะ
เธอกินปลา
กับนั้น
ไข่เค็มมันไปเคลือบแล้วมันไม่ถูกกันน่ะ
อ่ะสามชั้น
เป็นไงคะ เหลือกี่ชั้น
เฮ้ยเฮ้ย
อร่อยเหรอ
พันหนึ่งมาเลยเฮ้ย
พันหนึ่ง
คุณพระนี่แตงกวามึงอร่อยมากเลยท
โอ้ยดีนะกรรมการยังไม่เป็นไรอ่ะ
ขืนมากเลยอ่ะ
อุ้ย
ขม
ลุ้นจานนี้แหละ
เป็นตามแผนครับพี่ปาล์มให้กรรมการลิ้นเพี้ยน ตอนนี้ลิ้นเพี้ยนจะชิมของพี่แคร์ไม่ได้แล้ว
แค่ครับและเมนูนี้มีชื่อว่า
ผัดเผ็ดลูกผสมครับผม
อุ้ยผัดเผ็ดลูกผสม
เนี่ยเขามาจริงจังเลย
ผัดแต่เขาดูหน้าตาสวยนะมาพี่ผ่านแล้วมาตายกัน
มากินของดีๆบ้างเว้ย
ไปค่ะคุณ
พร้อมๆกันเหรอ
ลุ้นมะเขือสุกไม่สุกนี่แหละเขาใส่ชิ้นใหญ่มาก หน้าตาตอนอาการโอเคกว่าแกะ
มันก็แปลกอะคุณ แกมันแปลกๆอะ
มะเขือก็กรอบดีนะ
จริงๆก็กินได้แหละแต่มันขาดนัวไปหน่อย แต่มันก็ไม่นะ
สรุปนัวไม่นัวพี่บัต
จริงเหรอ ทำไมหนูอร่อยวะ
เราว่าเหมือนเครื่องแกงมันไม่สุกอะ เอาหั่นปลาแปลกมากนะหั่นเป็นลูกเต๋า
ลูกเต๋าเล็กๆ
แล้วเขาใส่ปลา
แล้วไม่เหม็นข้าว
แล้วกิน
คือทุกอย่างไม่เหม็นข้าวแล้วกินง่ายหมด
แล้วมันก็ไม่ขม
ยังเป็นอาหารได้
พี่ไก่ว่าไหมเหมือนเขาเอาน้ำลงไปเยอะไปหน่อยอ่ะมันเลยทำให้เครื่องแกงไม่ข้นอ่ะ
ผมว่ามันยังร้อนไม่พอ
มันร้อนไม่พอพอไม่ร้อนไม่พอมันก็เลยไม่เข้ากันครับมันก็เลยแยก
ร้อนไม่พอแล้วพวกพี่จะรอดไหมอ่ะ
อ่ะ ให้คุณผู้ชมไปดูว่ามันน้ำมันแยกมันเป็นอย่างนี้ฮะ
มันร้อนไม่พอไม่เดือดยังไม่
และสีที่ชนะได้แก่ ยกครับ
เนี่ยค่ะ
เฟลทั้งคู่เลย ทำไมครับ
มันถามว่ามันกินได้ไหมของแคร์กินได้แต่พอกินเข้าไปแล้วเนี่ย มันต่างคนต่างอยู่มันเลยมันถ้าเผื่อมันสุกอีกนิดนึงหรือมันทำให้รู้สึกว่ามันเข้าไปมากกว่านี้หน่อยก็เป็นอาหารได้
คือของแคร์เนี่ย
ยังกินได้กว่าของแก๊ป
ใช่แต่ว่าของน้องแคร์เนี่ยคือต้องให้เวลาให้เดือดกว่านี้อีกนิดนึงส่วนของแก๊ปก็เดือดเกินไป
โอเคครับเอาเป็นว่าไม่มีใครได้เข้ารอบนะครับ เย้ ไม่ได้มีใครเข้ารอบนะครับแต่ไม่เป็นไรครับสุดท้ายให้ทั้งสองคนฝากผลงานกันหน่อยจ้า
ผมนะครับก็ละครเพิ่งจบไปเรื่องดุจอัปสรครับดวงใจเทวพรหมแล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีเรื่องสายรักสายเลือดครับแล้วก็ยี่หวาดอาตังครับแล้วก็เจ้าคุณพี่กับแม่นางคำดวงครับผม
หลายเรื่องเลยเนี่ย
ดีนะ
แก๊ปครับ
ก็ฝากละครที่ on air ตอนนี้แล้วกันครับก็จะมีใจซ่อนรักครับทุกวันจันทร์เวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็อีกเรื่องที่กลับมา rerun ให้ดูอีกครั้งก็คือมอหลวงครับ แล้วก็ติดตามละครของผมได้เรื่อยๆในช่อง 3ก็ยี่หวาดอาตังก็ถ่ายกับพี่แคร์
อ๋องานเยอะทั้งคู่เลยเนี่ยครับผมโอเคเอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
เอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับก็กลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์เวลา 8:15 วันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ อุ้ย เห็นหุ่นแล้วถามจริงหนูทำกับข้าวกินข้าวกันเอง กินข้าวกันบ้างไหมคะ
เน้นกินไม่ค่อยเน้นทำเท่าไหร่
มีใครเป็นลูกครึ่งอะไรบ้างไหมคะนี้
เป็นลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส
เอาไทยฝรั่งเศส
นี่เป็นลูกเสี้ยวจีนญี่ปุ่น
โอ้ยนี่มาลูกครึ่งแสดงว่าวันนี้ลูกครึ่งมาเราต้องได้ชิมอาหารนานาชาติแน่นอน ฝั่งนี้ทำแห้งเหรอคะ
แห้ง
ฝั่งนู้นทำน้ำนะ
เดี๋ยวไว้ใจพี่นะ
เรื่องไว้ใจพี่พี่จะดูง่ายตลอด
อันนี้ใช้เป็น
พี่ใส่ชุดให้เข้ากับรองเท้าใส่รองเท้าให้เข้ากับชุด
อันนี้ใส่หัว
เปรี้ยว
ใช่อ่ะ
ไม่ใช่อะไรครับ ไม่ใช่อาหาร
คือใช่อาหาร
อ๋อ
คือใช่สุกี้
ได้ เค็ม
อ้าวทายหนึ่ง
อันนี้ยังทำไม่เสร็จหรอ
เป็นจังหวะ
เลยนะ